ดูดูดูเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้คาบเขามาตอนนี้โดนเขากัดแก้มเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวกับมือมันกับมือมันกับมือมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ อ่า
ดู เมื่อกี้อะ ตัวเล็กนิดเดียวแล้วไปจับเขามานะดูสิ ดูแย่โดนแย่กัด เงี้ย
<laughs>
อย่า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 เดี๋ยวก่อนลูก
เออ
มาเดี๋ยวฉันกำมือดีดิ
เออ โหมันนี่นะ
ดูดิ เมื่อกี้อะ ไปจับเขามาแล้วดูสิ ทีนี้โดนเขากัดแก้ม
อืม
ไล่ไม่ทันอ่ะ
ธรรมดานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก
เดี๋ยวจะรู้แล้วจะรู้แล้ว มันจะครบตอบแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เออนะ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 